ง่ายๆครับ ใครที่กำลังหากล่องเครื่องมืออยู่นะ ต้องบอกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันมีหลายเกรดหลายคานขนาดมาก แล้วก็หลายแบบหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ ผมลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ แต่มาจบที่ตัวนี้ทุกคนนะ ถามว่าทำไมดูดิ อันดับแรกครับพลาสติกมันแข็งแรงมาก พลาสติกเป็น เอ บี เอส เลย แข็งแรงทนทานเกรด A เลยนะครับ ยังไม่พอนะ ตัวนี้มีช่องเก็บของเยอะ ดูดิ สามารถเก็บแบบ accessory ได้เยอะเลย จริงๆอ่ะมันไม่ใช่กล่องเก็บเครื่องมือนะ มันสามารถเป็นกล่องอุปกรณ์ตกปลาก็ได้ เป็นสายแคมปิ้งก็ได้ ตรงนี้มีนี่ฮะที่วัดด้วย เห็นปะเออเป็น
และที่สำคัญนะตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีเหมือนเป็นไม้บรรทัดนะครับทุกคนนะครับยังไม่พอด้านในอ่ะมันยังสามารถเก็บของได้หลายอย่างมากเลยมันเป็นชั้นนะฮะอย่างผมเนี้ยก็เอามาเก็บพวกเครื่องเสียงเนาะทุกคนนะบอกเลยว่ามันก็บรรทุกได้เยอะของใส่ของได้แน่นๆเลยนะครับอ่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยล็อกกระชับนะกันน้ำได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีตะขอฮะตรงเนี้ยไว้ใส่กุญแจแล้วบางคนชอบถามว่ามันรับน้ำหนักหรือเอามานั่งได้ไหมเนี่ยผมเหยียบให้ดูเลยเนี่ยไม่มียุบไม่มียวบเลยทุกคนคือมันแข็งแรงจริงนะหรือใครที่เป็นสายแคมป์สายตกปลาอย่างเงี้ยเอามานั่งทำเป็นเก้าอี้ก็ได้ครับสบายๆชิลๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับส่วนใครที่กำลังหาอยู่อ่ะในตะกร้ามันจะมีหลายไซส์หลายขนาดเนาะนะครับใครที่ชอบใบเล็กก็กดใบเล็กไปใครที่ชอบใบใหญ่นะครับแบบผมก็เลือกใบใหญ่ไปแต่ละไซส์แต่ละราคามันไม่เท่ากันเนาะก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละคนละกันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นช่างนะครับจะเป็นสายแคมป์สายเดินป่านะครับหรืออยากเอาไปจัดระเบียบข้าวของในบ้านนะครับผมก็แนะนำตัวนี้ละกันนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดตะกร้าไว้ให้กับทุกคนนะครับก็ลองดูนะครับตะกร้าเหลืองมุมซ้ายลองตามไปกดละกันนะครับผมบอกเลยว่าตะกร้าเนี่ยตรงปกได้ของดีแน่นอน